ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการฝึกนกนะครับต่อจาก EP ที่แล้วนะที่เราตอนนั้นเนี่ย เจ้านกตัวเนี้ยยังบินไม่ได้ยังไม่เริ่มบินนะครับผมแล้วก็ เพิ่งจะเริ่มเดินได้คล่องเองนะครับผม คลิปที่แล้วที่เราฝึกก็คือฝึก Call back ในการที่จะเราวางเขาไว้แล้วก็เรียกเขาเดินมาหาเรานะครับผมนะครับอันนี้คือผมเกือบเดือนแล้วนะครับแล้วตอนนี้ นกตัวนี้อายุประมาณ80 วันนะครับซึ่งเขาเริ่มที่จะกระพือปีกแล้วก็ตัวเนี่ยเริ่มจะพยุงขึ้นแล้วนะครับคือเริ่มจะบินแล้วนะคือเขาเริ่มจะตีปีกมาตั้งแต่ตอนช่วงอายุประมาณ2 เดือนแล้วนะครับแต่ยังบินไม่ขึ้นนะครับตอนนี้เราก็จะมาฝึกต่อนะครับ ขั้นต่อมานะครับที่เราจะฝึกเขานะครับ ก็คือเราจะมีอุปกรณ์อันนึงเรียกว่าคอนอันนี้นะครับเป็นคอนอันเล็กเนาะแต่ก่อนอ่ะตอนที่เขายัง เดินยังบินไม่ได้ดีนะครับหรือว่ายังตีปีกแล้วก็ลอยตัวไม่ได้นะครับแล้วก็ผมก็จะเอาคอนนี้ไว้ในกรงของเขาเพื่อที่จะให้เขาหัดยืนนะครับบนนี้ให้ขาแข็งก่อนนะครับ พอเขายืนได้แบบนี้เราก็ตอนที่เราป้อนอาหารเขานะครับเราก็ ใช้วิธีเรียกเขาโดยการที่เราเอามือเนี่ยนะครับไปที่ขาเขานะครับเนี่ยอันนี้คือผมฝึกมาแล้วนะครับประมาณ2 อาทิตย์ได้เขาก็จะรู้แล้วเวลาที่เราไปเชิญเขานะครับเรามือไปเนี่ยเขาก็จะมาก้าวที่บนมือเราแบบนี้เลยนะครับผมนะครับอันนี้คือเรียกวิธีนี้ว่าวิธีการเชิญนกนะครับของผมนะส่วนตัวผมก็จะเชิญนกแบบนี้นะครับผมนะครับแล้วก็วางลงไปแบบนี้เขาจะเหยียบบนคอนนะครับผมนะครับตอนแรกเขาจะยังไม่ขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตอนนั้นยังไม่ได้ฝึกเยอะแบบนี้นะครับคือเราก็พอเขาขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะป้อนอาหารเขาทีนึงนะครับอย่างเงี้ยเขาก็จะกินแต่ตอนนี้คือเขารู้แล้วว่า เวลาที่เราเอามือไปเชิญเขานะครับ เขาก็จะขึ้นเลยนะครับก็แรกๆพอเราเอามือไปเคาะที่ขาเขาอย่างเงี้ยครับหรือว่าตัวท้องเขาเนี่ย ให้เขาขึ้นก่อนพอเขาขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนะครับเราก็ค่อยป้อนเขานะครับทีละนิดนะ นิดเดียว นะครับนิดเดียวพอนะครับนิดเดียวให้เขาได้ชิมพอถ้าเกิดเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเขาจะจุกนะครับนิดหนึ่งเนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จน เวลาที่เราเอามือไปรับเขานะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เขาขึ้นแล้วอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นที่ฝึกเนี่ยเวลาที่เขาขึ้นเสร็จให้เรา คลิกเกอร์ทีนึงก่อนที่เราจะป้อนอาหารเขานะครับเขาก็จะรู้ว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือโอเคแล้วถูกต้องแล้วนะครับผมนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะให้เขายืนคอนได้แล้วก็สามารถที่เราจะไปรับเขาจากคอนได้ก่อนนะครับอันนี้คือผมก็เล่นกับเขาฝึกกับเขาเวลาที่ผมจะรับเขาผมจะไม่อุ้มแบบนี้นะจะไม่อุ้มเขาขึ้นมาแบบตัวทั้งตัวแบบนี้ผมก็จะใช้วิธีเชิญเขาแบบนี้ทุกครั้งนะครับเนี่ยเขาก็จะรู้ทุกครั้งเลยว่าเวลาเราจะเรียกเขาหรือเนี่ยเราต้องเอามือไปเชิญเขาเนี่ยครับเนี่ยเขาก็จะขึ้นเนี่ยครับอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยนะครับผมก็ใช้วิธีนี้นะกับนกเล็กนกใหญ่ที่ผมเคยฝึกมันก็ได้ผลนะครับแต่ทีนี้วิธีต่อมานะครับ เมื่อเขาเริ่มตีปีกแล้วเขาเริ่มที่จะลอยตัวได้นะครับก็ให้เราใช้คอนที่สูงขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยคอนนี้ก็คือคอนที่สูงขึ้นจากเดิมนะครับแล้วผมจะเรียกเขานะครับตอนแรกเนี่ยเขาไม่กล้าโดดเลยนะครับคือ ไม่กล้าที่จะลงเลยลงแล้วก็ตกตรงนี้นะครับผมนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็เอาแค่ใกล้ๆแค่แบบลองแค่นี้นะครับแล้วก็ให้เขาโดดมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะโดดมานะครับเนี่ยเขาจะเอามือมายื่นมาให้เรารับนะครับอย่างเงี้ยให้เขาโดดมาแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราก็คลิกเกอร์ทีนึงนะครับแล้วก็ป้อนอาหารเขานะครับคือตอนเนี้ยเขายังบินไม่ได้นะครับยังคือเราเรียกง่ายคือวิธีนี้คือวิธีการฝึกให้เขาโผล่ลงมาตามที่เราเรียกครับหรือว่า call back นะครับผมนะครับตอนนี้เขายังบินไม่เก่งนะครับแล้วพอเราฝึกอย่างนี้ได้สักพักหนึ่งนะครับสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ ขยับระยะห่างออกมานะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะอ่ะเต้มาลูกมาห่างมา มาเร็วเราก็เรียกเขานะครับแบบนี้นะเต้มาลูกมา มา เนี่ยครับ เขาก็จะโดดแบบนี้แล้วนะครับตอนแรกเขาจะไม่โดดไกลแบบนี้เขาจะโดดใกล้ๆเหมือนตอนแรกที่ผมชี้ให้ดูครับพอเขาเริ่มแข็งแรงแล้วเขาตีปีกอะแรงมากนะครับเขาจะรู้ตัวแล้วว่าเขาจะเริ่มบินได้นะครับเราก็ใช้วิธีนี้ฝึกนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะทุกมื้ออาหารเลยนะครับ หรือว่าเวลาที่เราอยู่กับเขาเวลาที่เราเล่นกับเขาเราจะเรียกเขาบ่อยๆให้เขาโดดมาหาเราเขาก็จะรู้ว่า วิธีการหรือว่าน้ำเสียงที่เราพูดออกไปเปล่งออกไปความถี่เสียงเนี่ยคือเป็นเสียงที่เอาไว้เรียกเขานะครับเขาก็จะติดเราแล้วก็ฟังเสียงเรา คือถ้าได้ยินเสียงเราปุ๊บเนี่ยเขาจะ รู้เลยว่าเป็นเราแล้วก็จะเรียกง่ายนะครับผมนะครับแล้วก็ ถ้าใครจะใช้นกหวีดช่วยในการเรียกก็ได้นะครับผมแต่อันนี้คือผมยังนะผมจะใช้นกหวีดทีตอนคลิปที่เดี๋ยวเอาไป ไว้ข้างนอกแล้วก็วางไว้สูงๆให้เขาบินโผล่ลงมานะผมจะใช้นกหวีดเรียกอีกทีนะครับเขาก็จะจำง่ายขึ้นแต่ตอนเนี้ย EP เนี้ยเราจะฝึกให้เขา call back ให้เขาโผล่ลงมาหาเราก่อนนะครับคือสำคัญมาก นะครับถ้าเราจะฝึกนกเนี่ยอันนี้จากประสบการณ์ผมเองนะคือต้องฝึกจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงแล้วให้เขาโผล่ลงมาให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเวลานกเขาตกใจเขาจะบินไปที่สูงนะครับพอบินไปที่สูงทีเนี้ย เขาไม่กล้าลงครับนะครับเราก็ต้องฝึกให้เขากล้าที่จะลงมานะครับผมเนี่ย นะเราก็ค่อยๆเพิ่มความสูงของคอนไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนเนี้ยเนี่ยอันนี้คือเขาจะตีแบบนี้ทั้งวันเลยนะครับ พอ เราฝึกเงี้ยบ่อยๆเวลาเราเรียกมันก็จะเรียกง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองขยับมาอีกนะครับ อ่ะ เต้มาเร็ว มาโดดมาลูกมาครับมาเร็วมาโดด โดดลูกมาเร็วโดดเร็วหนึ่ง
2
เนี่ยครับเนี่ยเขาก็จะโดดมาหาแบบนี้ได้นะครับผมนะครับคือต้องอาศัยความอดทนนิดนึงแรกๆเขาจะไม่โดดไกลแบบนี้นะแรกๆเขาก็จะใกล้ๆนะครับผมนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกๆครั้งนะครับผม นะครับ เนี่ยครับ นกตัวนี้อายุประมาณ75วันนะ75 76วันประมาณนี้นะครับผมนะครับก็เมื่อไหร่ที่เราเห็นเขาเริ่มตีปีกแล้วแบบขาเริ่มลอยขึ้นเราก็ค่อยๆขยับความสูงขึ้นไปเพราะแสดงว่าตอนนั้นเขาเริ่มพยุงตัวได้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือหลอดที่ผมจะป้อนเขาแต่ผมจะป้อนทีละ5 ซีซีจนประมาณครึ่งหลอดนะแล้วผมก็จะเลิกฝึกละเพราะว่าผมมองว่ามันแน่นกระเพาะไปนะครับผมกลัวเขาจะอ้วกออกมานะครับ ป้อนทีละนิดเนาะเดี๋ยวเราลองฝึกให้ดูก่อนรอบนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยับสูงขึ้นนะครับตอนนี้เราเรียกให้เขามาให้คล่องก่อนเต้มาเร็วมา โดดลูกโดดลูกมาเร็ว มาครับโดด มาเร็วโดด โดดโดดโดดเนี่ยเขายังกลัวๆอยู่นะมาโดดลูกมา มาเร็ว มาเร็วมาโดดเร็วโดด มาเร็ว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 โดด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 เนี่ยครับก็จะมาแบบนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ คลิกเกอร์ทีหนึ่งนะเราก็ให้รางวัลเขา นะครับแล้วก็ป้อนเขานะครับผมนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าเราฝึกเราเล่นกับเขาบ่อยๆเขาก็จะ call back ง่ายนะครับเวลาที่หลุดไปหรือว่าเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกเขากลับมาอย่างง่ายดายนะครับผมอันนี้มีประโยชน์มากผมเคยซันคอนัวผมที่เคยฝึกคิดตอนแรกๆไปเคยไม่ได้บินหลุดเขาตกใจครับหรือว่าบินเล่นเนี่ยบินไปไกลมากนะครับแล้วมองไม่เห็นตัวเลยนะยินแต่เสียง เอานกหวีดไปเป่าครับสองทีบินวนกลับมาลงมือที่เราเหมือนตอนที่เราฝึกเลยครับก็คือมันเป็นความประทับใจแล้วก็จากนั้นมาก็ฝึกนกทุกตัวที่เราเลี้ยงแบบนี้เลยนะครับผมจนเจ้าตัวนี้ด้วยนะลาเต้ด้วยนะน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ฝึก ค่อยๆฝึกนะต้องใจเย็นๆนะครับผมแล้วก็ผมฝึกเขาทุกมื้ออาหารเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนึงนะครับ มานี่เต้ อันนี้เขายังบินไม่ขึ้นนะบอกก่อนนะได้แค่โผล่นะครับ มาเต้มาเร็วเหนื่อยยัง มาโดดเร็ว มาลูกมาเร็ว มาเร็วมา เต้มาเร็ว มาโดด1 2 3เห็นไหมครับเนี่ยครับเขาจะรู้แล้วจังหวะที่เราพูด1 2พอซ้ำปุ๊บเขาโดดเลยนะครับเนี่ยก็คือผมเล่นกับเขาบ่อยๆแล้วก็ฝึกเขาบ่อยๆเขาก็จะรู้ละ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็ อันนี้ก็เป็น EP ที่2นะสำหรับการฝึกนกนะครับผมนะครับของผมคือจะไม่เหมือนของซันเนี่ยคือเขาโตไวนะครับเดือนหนึ่งเดือนครึ่งเขาก็ พัฒนาการเขาเร็วนะครับแต่นกมาคอเนี่ยเขาจะโตช้านิดนึงคือตัวเขาใหญ่นะครับแต่ความฉลาดเนี่ยไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับก็ลองเอาไปฝึกกันได้นะครับสำหรับ วิธีนี้นะครับ ก็ครับก็ลองไปฝึกกันดูนะใช้ได้จริงๆนะครับเพราะผมฝึกมาหลายตัวแล้วนะครับผมก็ลองดูครับหวังว่าคลิปเนี้ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับ EP นี้นะและเดี๋ยวถ้าเขาโตกว่านี้จน ผมฝึกแบบเนี้ยจนเขาเริ่มจะบินขึ้นได้แล้วนะครับหมายถึงว่าเราวางเขาไว้แล้วเรายืนเนี่ยแล้วเขาสามารถบินขึ้นมาหาเราได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ EP ต่อมาก็คือจะไปฝึกข้างนอกแล้วก็ให้เขาบินจากที่สูงลงมาหาเรานะครับไอ้ที่บินขึ้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะเขาบินขึ้นได้อยู่แล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีก็อีก EP ต่อไปนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะพอดีว่าผมมีนกอยู่ตัวเดียวนะเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยนะครับตอนนี้ที่เขากำลังเริ่มฝึกก็เลย ต้องอัดทีละช่วงอายุของเขานะครับผมนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่รักนกแล้วก็ เลี้ยงนกเหมือนผมนะครับผมก็เอาคลิปผมไปเป็น guideline ในการที่เอาไปฝึกนกได้นะครับแล้วก็เอาประสบอันนี้คือผมเล่าจากประสบการณ์ ที่ผมเอามาใช้เองนะแล้วได้ผลนะผมก็เลยมาแชร์ให้ชมกันนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ